ตามเจ๊มาเป็นคุณครูกับเจ๊หนึ่งวันพูดแล้วเป็นครูครูมือใหม่แล้วแบบ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะแล้วนี่ก็คือบรรยากาศห้องเรียนของเราในวันนี้นะคะ Good morning ทุกคน <laughs> วันนี้มาแบบสภาพแบบอืมวันนี้อ่ะมันเป็นวันที่เจ๊รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นวันแรกที่เจ๊มารับจ็อบเป็นคุณครูกับทุกคนคือแบบมีหลายคนบอกว่าเจ๊มีจิตวิญญาณความเป็นครูอยู่เพราะว่าในคลิปแบบมันเป็นสไตล์แบบคนเหมือนคนอธิบายไปเรื่อยๆอ่ะคนอธิบายคนชอบสอนเออคล้ายๆคุณครูก็บอกว่าเจ๊น่าจะสมัครเป็นครูนะคะถ้าไม่เป็น beauty blogger แล้ววันนี้ก็แบบเฮ้ยมีมหาวิทยาลัยหนึ่งนะคะติดต่อเข้ามาเขาบอกว่าพี่มาดามเม้าท์คะพี่มาดามเม้าท์รับบรรยายไหมคะรับบรรยายในคลาสเรียนไหมคะดิฉันก็แบบ จริงดิให้พี่บรรยายเรื่องอะไรอ่ะ <laughs> น้องบอกว่าคือเนี่ยเขาบอกว่าภาควิชาขออนุญาตทำผมไปด้วยนะเขาบอกว่าภาควิชาของน้องๆอ่ะเป็นภาควิชาภาษาอังกฤษธุรกิจนะแต่ว่าในส่วนของการเรียนของน้องก็คือน้องเขาจะเรียนจบกันแล้วแล้วเขาจะออกไปหางานทำไปทำงานต่างๆอะไรอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาหาวิทยากรมาช่วยบรรยายในเรื่องของการแต่งหน้าเสริมบุคลิกภาพนะคะทุกคนคะเจ๊ก็เลยแบบอ่าได้ได้ได้เข้าทางก็เลยรับบรรยายไปนะคะวันนี้แต่ว่าจะเป็นคุณครูผ่านระบบ Google Meet นะคะทุกคนคะเจ๊ก็เลยจะพาทุกคนตามเจ๊มาเป็นคุณครูกับเจ๊หนึ่งวันพูดแล้วเป็นครูครูมือใหม่แล้วแบบ ตื่นเต้นมากเลยทุกคนแต่ก่อนอื่นนะเจ๊ขอแต่งหน้าทำผมแป๊บหนึ่ง แต่งเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะก่อนที่จะไปสอนเด็กๆนะเดี๋ยวเจ๊ขอมาคุยกับทุกคนก่อนนี่คือคลิปมือใหม่หัดแต่งฉบับรวบรัดเข้าใจง่ายถ้าเกิดอะไรที่มันต้องขยายความเยอะๆอย่างเช่นการดู undertone หรือการเลือกสีรองพื้นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเจ๊จะทำคลิปแยกให้เรื่อยๆนะอยากให้เจ๊เจาะในหัวข้อไหนก็จะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะเดี๋ยวเจ๊จะแยก playlist ให้นะคะแต่วันนี้เริ่มต้นที่มือใหม่หัดแต่งควรมีอะไรบ้างจ้ะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่ต้องมีแน่นอนคือรองพื้นหรือแป้งนะคะ เพื่อที่จะปรับสภาพผิวหน้าของเรานะ แล้วอย่างที่สองเลยก็คือ primer base makeup แป้งฝุ่นโปร่งแสง ที่เขียนคิ้ว eyeshadow eyeliner mascara แล้วก็ blush on lipstick นะคะ นี่จะเป็นคร่าวๆที่มีนี่คือการแต่งเต็มนะ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับ everyday look ก็อาจจะมีแค่ที่เขียนคิ้ว มีแป้ง แล้วลิปสติกก็จบเลยได้นะคะ แต่นี่คือการแต่งหน้าซึ่งเจ๊หวังว่าจะสามารถแต่งแล้วเอาไปทำงานนะ แต่งไปทำงานหรือแต่งไปสมัครงานสำหรับคนแต่งหน้าใหม่เนาะแต่งไปสมัครงานเป็น first jobber เนี่ยสามารถทำได้ฉะนั้นรายการของจึงค่อนข้างมีครบนะจ๊ะ อธิบายแต่ละหัวข้อก่อน หัวข้อแรก primer ทุกคน คือ primer มันเป็นอะไรที่มันช่วยแก้ไขปัญหาผิวของเราอะจ้ะหมายความว่าถ้าใครแต่งหน้าไม่ติด
มีรูขุมขนกว้างหน้ามันมากเลยเจ้ละลายเครื่องสำอางสังขยาทั้งวันหนูหน้าแห้งแต่งหน้าไม่ติดเลยมีริ้วรอยทุกอย่างเหล่านี้
มันสามารถแก้ไขได้ตั้งแต่ก่อนเริ่มแต่งหน้าเลยก็คือสกินแคร์และไพรเมอร์และ base makeup นะคะทุกคนไพรเมอร์ คือส่วนผสมของน้ำและซิลิโคนนะทุกคน อันนี้มันจะช่วยแก้ไขปัญหาผิวอย่างเช่นทำให้ผิวเนี่ยมีความมันน้อยลงทำให้รูขุมขนที่มันกว้างๆถางๆมันดูเรียบเนียนขึ้นทำให้ริ้วรอยที่มันเล็กๆเนี่ยมันดูเรียบเนียนขึ้นนี่คือไพรเมอร์นะคะแต่นอกจากไพรเมอร์แล้วจะมีอีกคำหนึ่งที่คุณทุกคนควรรู้จักคือ base makeup base makeup ก็คือไพรเมอร์อย่างหนึ่งแต่เป็นไพรเมอร์ที่แก้ไขปัญหาเรื่องสีผิวทุกคนอย่างเช่นพวก base makeup สีม่วงที่ทำให้หน้าของเรามันดูมีความกระจ่างใสแล้วก็สม่ำเสมอขึ้นอ่า makeup base สีพีชที่ทำให้คนที่แบบว่าผิวหมองๆอ่ะมันดูสดใสขึ้นแล้วก็อ่า makeup base สีเขียวที่จะลงให้กับคนที่ผิวขาวแล้วก็แบบมีรอยอักเสบสีแดงรอยสิวสีแดงรอยเส้นเลือดสีแดงให้มันดูแบบสีผิวเท่ากันขึ้นอันนี้คือ base makeup นะจำง่ายๆก็คือไพรเมอร์เนี่ยจะช่วยแก้ไขปัญหาทั้งหมดของผิวแต่ว่า base makeup ก็คือช่วยแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวกับสีผิวผิดปกตินั่นเองจ้ะ หมวดถัดมาก็คือแป้งและรองพื้นนะคะควรมีอย่างยิ่งเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งพื้นฐานของการแต่งหน้านะทุกคนแต่ก่อนที่จะเลือกแป้งกับรองพื้นได้เจ๊แนะนำว่าทุกคนต้องรู้จัก undertone ของตัวเองนะคะถ้าเกิด undertone อะถ้าพูดง่ายๆก็คือเม็ดสีเมลานินที่มันอยู่ในเซลล์ผิวของเราทุกคนแต่ว่าสีผิวคือสีของผิวหนังของด้านนอกเปลี่ยนแปลงได้จากการที่ตากแดดมากตากแดดน้อยแต่ undertone นั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ undertone สามารถแยกได้ง่ายๆโดยดูสีจากเส้นเลือดของเรานะคะเส้นอย่างเส้นเลือดข้อมือใครที่มีเส้นเลือดที่ข้อมือสีเขียวนั่นคือ undertone เหลืองนะคะใครที่มีเส้นเลือดที่ข้อมือสีม่วง undertone แดงถ้าใครมีทั้งสองสีเลยก็คือ undertone กลางคือ neutral นะคะทุกคนนี่ก็คือการดู undertone ใครที่อยากดูคลิปแบบเต็มๆนะคะสามารถดูได้ที่คลิปนี้เจ๊สอนเลือก undertone ไว้ให้นะคะพอรู้จัก undertone แล้วก็มาเลือกประเภทของรองพื้นจ้ะ ประเภทของรองพื้นมันมีหลายประเภทมากทั้งรองพื้นน้ำรองพื้นแบบมูสถ้าเป็นผิวแห้งก็อาจจะต้องใช้รองพื้นที่เป็นประเภทมูสหรือครีมพวกนี้เพราะว่ามีความชุ่มชื้นค่อนข้างสูงแล้วก็มูสเนี่ยมีความเติมเต็มร่องลึกได้ด้วยนะคะหรือจะใช้รองพื้นน้ำก็ดีนะคะแต่ว่าก็ต้องเป็นรองพื้นประเภทอ่าเขาเรียกอะไรรองพื้นที่เขียนว่า glow hydration หรือ luminous อะไรพวกนี้ที่ทำให้หน้ามันฉ่ำวาวขึ้นนะคะนั่นก็คือผิวแห้งใช้ได้แต่สำหรับคนผิวมันเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกเป็นรองพื้นที่แบบว่ามีคำว่า matte finish matte oil control พวกนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งเป็นรองพื้นน้ำแล้วก็เป็น cushion เลยนะคะฉะนั้นก็เลือกรองพื้นตามสภาพผิวของเรานะคะถ้าเป็นผิวแห้งก็ luminous hydrating ถ้าเป็นผิวมันก็ oil control matte finish นั่นเองนะคะทุกคน การเลือกสีจ้ะง่ายมากง่ายมากจริงๆแต่เป็นการง่ายที่ก็ต้องเก็บชั่วโมงบินกันนิดนึงนะคะการเลือกสีอะเจ๊แนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่เลยนะให้ไปเลือกที่ช็อปหรือเคาน์เตอร์ของแบรนด์นั้นเพื่อที่จะได้ปาดสีลงบนข้างแก้มซึ่งเป็นสีผิวจริงๆที่เราจะใช้ไม่ข้อมือแล้วไม่คอนะทุกคนเอาตรงนี้ข้างแก้มเพราะเราจะซื้อแป้งมาลงหน้าซื้อรองพื้นมาลงหน้าฉะนั้นปาดสีตรงนี้นะจ๊ะมันก็จะให้สีผิวที่ดูชัดเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นนะคะก่อนที่จะปาดทุกคนต้องรู้ undertone ก่อนนะพอรู้ undertone เสร็จปุ๊บเราก็จะรู้ว่าอ่าเบอร์นี้เหลืองเบอร์นี้แดงอ่ะเราก็จะได้เอาเลือกมาปาดถูกนะคะเลือกรองพื้นที่สีกลืนไปกับสีผิวที่สุดจะรอดปลอดภัยนะคะ แป้งแต่งหน้าเนี่ยมันมีอยู่ สองสาม ประเภทด้วยกันแต่ประเภทใหญ่ๆที่เรารู้จักกันก็คือแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่เป็นผงๆในตลับกระปุกกับแป้งผสมรองพื้นแบบอัดแข็งนะคะทุกคนแป้งผสมรองพื้นแบบอัดแข็งเนี่ยคือใช้ได้แบบเพียวๆเลยเพราะว่ามีส่วนผสมของรองพื้นก็มีความสามารถในการปกปิดด้วยนะคะแต่เจ๊ไม่แนะนำให้ใช้ร่วมกับรองพื้นน้ำหรือรองพื้นอื่นๆโดยตรงนะใช้ touch up ได้แต่ไม่แนะนำให้เอามาเซตนะคะสิ่งที่แนะนำให้เอามาเซตพวกรองพื้นน้ำหรือรองพื้นที่มีความเปียกเนี่ยก็คือแป้งฝุ่นโปร่งแสงเพราะว่ามันมีความละเอียดมีความเบามากกว่านะคะทุกคนเซตให้มันทุกอย่างมันอยู่กับที่ไม่ขยับไปไหนแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการความปกปิดที่มากขึ้นเราค่อยใช้แป้งตลับเนี่ยมาแบบเซตเฉพาะจุดนะเพื่อที่จะให้ตรงนั้นนะมีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ไหลนะคะตรงนี้จะเป็นทิปอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แป้งอัดแข็งหรือแป้งผสมรองพื้นอะโปะลงไปบนผิวเปียกๆเลยอะร้อยทั้งร้อยเจ๊พบว่ามันเป็นคราบนะคะแล้วก็ crack แล้วก็เป็นก้อนด้วยนะคะฉะนั้นเซตด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสงก่อนรอให้มันเซตตัวสักพักนึงแล้วพอแต่งหน้าเสร็จแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่กริบว่ะเอาแป้งตลับมา touch up แต่ละจุดอีกทีนึงจะกริบกว่านะจ๊ะ งานคิ้วเป็นอะไรที่เจ๊เข้าใจว่าน่าจะคล้ายๆกับเจ๊คือช่วงแรกๆพวกเราจะไม่ค่อยกันคิ้วกันเพราะรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยจำเป็นแต่จริงๆในใจลึกๆแล้วก็คือกลัวพลาดแกกลัวกันแล้วแบบโอ้โหไม่ได้ถางป่าหายไปเลยอย่างนี้นะคะแต่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ากลัวนะเดี๋ยวนี้ตามเคาน์เตอร์แบรนด์เขาจะมีการกันคิ้วให้นะคะหรือซื้อผลิตภัณฑ์เขาสักชิ้นสองชิ้นเขาจะมีการกันคิ้วให้ฟรีหรือบางเคาน์เตอร์จะรับกันคิ้วเลยก็สามารถไปหาข้อมูลดูได้ว่าแบรนด์ไหนรับบ้างนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ดี ไอ วาย ทำด้วยตัวเองโดยมีแนวทางประมาณนี้นะคะ เนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นที่ลากเนี่ยตรงข้างจมูกของเรานะคะนี่คือแนวหัวคิ้วจากปลายจมูกผ่านปลายตาลูกตาดำไปนะคะจะเป็นส่วนยกแล้วจากปลายจมูกผ่านหางตาไปจะเป็นส่วนหางนะคะทุกคนเนี่ยคือรูปร่างของคิ้วที่เราหาได้จากการวัดแบบนี้นะคะหัวคิ้วกับหางคิ้วนี่คือหัวคิ้วจะต้องต่ำกว่าหางคิ้วนะคะมันจะมีแนวอยู่ประมาณนี้แต่วิธีการเขียนคิ้วเจ๊ก็ทำไว้ให้แล้วในคลิปนี้ เป็นการเขียนคิ้วสามแบบนะคะอ๋อแล้วก็การกันคิ้วคลิปนี้ ด้วยนะคะใครอยากหาข้อมูลแบบละเอียดละเอียดก็เข้าไปดูในคลิปสองคลิปนี้ได้นะคะนี่ก็คือทั้งหมดของงานคิ้วจ้ะ สำหรับงานตานะคะตาเนี่ยเป็นในส่วนหนึ่งที่บางคนหนังตามันแต่งอายแชโดว์ไม่ค่อยติดหรือบางคนหนังตาแห้งก็ไม่ติดเหมือนกันนะคะหนังตามันก็คือบางทีแต่งไปปุ๊บบางทีมันก็ลบเลือนหมดนะหนังตาแห้งก็คือแบบไม่ติดเลยเจ๊แนะนำให้ใช้ eye primer นะคะ eye primer ก็จะมีทั้งชนิดที่แบบว่าช่วยทำให้สีของตาที่คล้ำๆมันดูเป็นกลางขึ้นช่วยให้มันชุ่มชื่นขึ้นช่วยให้เกาะอายแชโดว์มากขึ้นนะที่เจ๊ใช้อยู่เป็น MAC Paint Pot นะคะตัวนี้ก็จะทำให้หนังตาแห้งๆของเจ๊มันเกาะสีอายแชโดว์ดีขึ้นหรือจะใช้ของ Wet n Wild ก็ได้นะคะ Wet n Wild รุ่นนี้จะมีเป็นพวกซิลิโคนนะคะซึ่งจะทำให้หนังตามันๆลดความมันลงได้นะคะลง eye primer ตัวนี้ก่อนแล้วก็ลงแป้งฝุ่นโปร่งแสงเซตบางๆนะคะแล้วก็ลงตัว eye shadow ตามไปแค่นี้ก็จะได้ตาที่แบบว่ามีความแบบอายแชโดว์ติดทนนานแล้วก็สีอายแชโดว์ชัดขึ้นไม่เพี้ยนด้วยนะจ๊ะ Blush on นะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หน้าดูมีสีสัน แล้วก็ดูมีความสดใสสว่างมากขึ้นนะจ๊ะทุกคนสำหรับแนวการลง blush on นะคะเจ๊ใส่รูปไปให้ประมาณนี้มันก็จะมีทั้งแนวหน้ารูปหัวใจ หน้าทรงกลม ทรงเหลี่ยมนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นแนวทางพื้นฐานนะทุกคน แต่ว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ แต่แนวการลง blush on พวกนี้มันทำมาเพื่อแก้ไขปัญหารูปหน้าของเราแค่นั้นเองนะ ให้มันดูสมมาตรขึ้นนะจ๊ะ ส่วนสีของ blush on เนี่ยก็ย้อนกลับไปเรื่อง undertone นะคะ undertone ของเราอันไหนก็ใช้สีตาม undertone นั้นเลยนะคะ โดยสามารถเทียบจากวงล้อสีนี้ วงล้อสีเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ย blush on นี่ไม่ใช่แค่ blush on อย่างเดียวนะ blush on ลิปสติก eye shadow สีผมสีเสื้อผ้าทั้งหมดเลยถ้ารู้ undertone เราจะรู้ว่าเฮ้ยสีไหนมันเหมาะกับเรานะคะ ใช้ตามแนวนี้ได้เลยนะแต่ในเรื่องของวิธีการแต่งตานะคะ เข้าไปดูในคลิป do and don't ได้นะคะคลิปนี้ ซึ่งจะเป็นคลิปที่ตอบคำถามปัญหาของนักแต่งหน้ามือใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เข้าไปดูในนี้ก็ได้มันจะละเอียดมากกว่าจ้ะ สำหรับงานปากนะเจ๊ขอพูดถึงในส่วนของการเลือกใช้ประเภทของลิปสติกแล้วก็การแก้ไขปัญหาของริมฝีปากแล้วกันเนาะริมฝีปากส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาก็คือเป็นร่องแห้งแตกเป็นขุยทาลิปสติกแล้วมันไม่ชัดมันไม่ smooth สีมันกระด่างกระดำอะไรพวกนี้นะคะแก้ไขได้โดยการที่ทำให้ริมฝีปากมันชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวเก่าๆที่มันแห้งแล้วก็แตกกรังอยู่บนริมฝีปากให้ออกไปนะทำได้โดยการใช้ผ้านะคะผ้านุ่มๆชุบชุบลงไปน้ำอุ่นนะบิดหมาดๆเอามาประคบที่ปากไว้สักประมาณห้านาทีจากนั้นเช็ดเช็ดให้แห้งหมาดๆเอาตัวสครับปากนะคะถ้าใครมีที่สครับปากใช้ตัวสครับปากที่ที่มีอยู่สครับได้แต่ถ้าไม่มีใช้วัสลีนผสมน้ำตาลเกล็ดละเอียดหน่อยนะคะเอามาแปะประมาณสัก สองถึงสาม นาทีจากนั้นขัดเบาๆแล้วก็เอาผ้าอุ่นๆนั่นแหละเช็ดออกจากนั้นใช้ลิปบาล์มบำรุงหรือลิปแบบน้ำมันหรืออะไรก็ตามบำรุงปากแล้วก็ทำในขั้นตอนแรกของการแต่งหน้าเลยนะจ๊ะพอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บค่อยเอาลิปทิชชู่ซับลิปบาล์มหรือลิปน้ำมันนั้นออกแล้วค่อยทาปากนะคะทุกคนมันจะทำให้ลิปอะมันดูลื่น smooth ร่องปากน้อยลงดูชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็สีลิปสติกสวยทนขึ้นแต่ถ้าเกิดใครอยากจะให้ทนมากกว่านั้นเจ๊แนะนำให้ใช้ lip liner นะคะคู่ไปด้วยจะทำให้ริมฝีปากมีขอบเขตที่ชัดเจนแล้วก็ติดทนนานแล้วพอทาลิปสติกปุ๊บเอาทิชชู่นะคะทิชชู่ที่เป็นทิชชู่หน้าเนี่ยดึงออกมาดึงแยกแผ่นออกมาแปะลงไปบนปากแล้วก็เอาแปรงนะคะจุ่มแป้งฝุ่นโปร่งแสงพับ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 ลงไปนะคะจากนั้นเอาออกนะคะแล้วทาลิปสติกซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้การทาปากอยู่นานติดทนมากยิ่งขึ้นจ้า อ่ะทุกคนนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับมือใหม่เลยนะคะก็จะเป็นหัวข้อเดียวกันที่เจ๊จะไปสอนน้องๆด้วยนะคะนี่น้องๆรออยู่เดี๋ยวเจ๊ต้องไป Google Meet กับน้องๆราชภัฏพระนครน้องๆเนี่ยเขาอยากได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแต่งหน้าเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพเนาะเพื่อจะได้เอาเอาไปทำงานเอาไปสมัครงานอะไรพวกนี้นะเจ๊ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับหัวข้อประมาณนี้เลยนะทุกคนแต่ว่าการแต่งหน้ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่แบบโอ้โหมันไม่ตายตัวฉะนั้นไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะเจ๊แค่แชร์ความรู้แล้วก็แชร์สิ่งที่เจ๊เคยพลาดแล้วก็เคยทำสำเร็จมาให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นะคะแต่ว่า มันจะต้องมีคลิปแยกอะทุกคน อย่างเช่นแบบเฮ้ยแต่งตาเนี่ยมันจะต้องแบบแนวไหนอะไรยังไงหรืออายไลเนอร์อะไรพวกนี้อ่าใครมีไอเดียให้เจ๊สอนแบบละเอียดในเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวเจ๊จะแยก playlist สำหรับมือใหม่หัดแต่งไว้ให้เลย ใครที่เริ่มหัดแต่งเนี่ยก็จะได้ดูแบบลงลึกไปทีละตัวทีละตัวเลย แต่วันนี้เดี๋ยวเจ๊ต้องรีบลาไปก่อนนะ เพราะว่าน้องๆรออยู่นะคะ ใครดูใน YouTube Channel เจ๊ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้นะจ๊ะ แต่ถ้าดูใน Facebook Fanpage อย่าลืมกด Follow และเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เดี๋ยว Facebook ไม่ให้เรามาเจอกันนะคะ วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับน้องๆกันในคลาสเลยจ้า บาย วันนี้คนที่เข้ามาฟังเนี่ยจะเป็นนักศึกษาปี สี่ นะของเอกภาษาอังกฤษสาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาลัยราชภัฏพระนครนะคะทุกคน มี สามสิบเก้า คน แล้วก็มีอาจารย์อีก สอง คนมานั่งฟังด้วยนะคะทุกคน ตื่นเต้นเล็กๆ แต่ก็แบบเฮ้ยน่าจะสนุกนะ เดี๋ยวเตรียมเข้าไปเจอน้องๆผ่าน Google Meet กันเลยดีกว่า อันเนี้ยทุกคนเห็นปะ Hi Hi Hello Hi <laughs> นี่เป็นการเข้ามา Google Meet ครั้งที่สองของเจ๊หลังจากที่ไปอีเวนต์เมื่อนานมาแล้วนะ คือมีความแบบตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยแบบไม่เคยอย่างเงี้ยไม่เคย meeting แล้วก็สอนอย่างเงี้ยปกติสอนแต่ในคลิปใช่ปะครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเลยอะพี่ตั้มขอกำลังใจหน่อยดิ <laughs> กันเตรียมตัวกันเลยทุกคน
ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสัมมนาในวันนี้ของพวกเรานะครับผมก่อนอื่นเลยขอขอบพระคุณพี่มาดามเม้าท์นะครับท่านวิทยากรของเราวันนี้เป็นอย่างสูงนะคะ
ยินดีจ้า
ที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะครับผมขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะมีถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะคะ จะเป็นการ capture หน้าจอค่ะ
อุ้ยน้องๆ พูดถึงถ่ายรูปร่วมกัน พี่สามารถถ่ายเอารูปที่ถ่ายร่วมกันไปลงในเพจได้ไหม
ยินดีไหมทุกคน
ได้
โอเคไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ได้แล้ว
โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะวงเล็บว่าหาที่ฝึกงานอยู่ครับบนภาพก็ได้ หรือยังโสดอยู่ค่ะก็ได้ พี่ก็เปิดช่องทางให้น้องเต็มที่นะคะ น้องคณิษฐาลูกจริงๆเหรอจะเอารูปนี้จริงๆเหรอลูก
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปไอจี
ค่ะหนูว่าเพื่อนน่ารักดีค่ะเป็นรูปเพื่อน
อ๋อ ก็น้องๆทุกคนตอนนี้ก็โสดโปรดจีบนะคะ หรือเปล่า โสดโปรดจีบแล้วว่างโปรดจ้างนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อน้องๆเข้ามาได้นะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคนคะ ก็ทิ้ง ไลน์ ไอ ดี กันไว้ได้นะจ๊ะ หรือจะเบอร์โทรศัพท์ด้วยก็ได้ เดี๋ยวพี่จะเอาไปขาย Data ต่อ เอาบอกมือหน่อย
ขอบคุณค่ะ